ดูปลาในนะคะ ปลาใน ว้าว เพิ่งจะปล่อยใหม่นะคะ สีส้มกับสีไอ้นั่น สีดำ ว่ายน้ำอยู่ นะคะ น้ำล้นคลอง ว่ายน้ำอยู่ ดูคุณยาย โน่นอยู่ตรงโน้นนะคะ เยอะมาก ดูสะพานข้ามคลองเรา นี่นะคะ ว่ายน้ำเล่น ไม่กล้าข้ามสะพาน กลัวลื่นล้ม กลัวลื่นตกน้ำ อยู่โน่นนะคะ ว่ายน้ำเล่น ปลาทับทิมสีส้มสวยมากเลย ว่ายน้ำมาแล้ว อ้าว ตุยแล้วอ่ะ ข้ามสะพานก่อนนะ จะตกไหม ดู ตุยแล้ว สองตัวนั่นน่ะ อ้า ตุยหมดเลยอ่ะ ว้า ปลาตุยหมดเลย หงายท้องแล้วนะคะ อ้าว เริ่มตุยหมดแล้ว ปรับสภาพน้ำไม่ได้นะคะ ตุยไปสี่ตัว สี่ตัวละ โอ้ยดูดิ ตุยไปแล้วนะคะ